เพื่อนมันเยอะมันเยอะดีใจมากเลยจ้ะ นี่ ดูดิ รถวิ่งผ่านอยู่ เพื่อนเดี๋ยว <coughs> เหลืองเลย ซ่อนอยู่ใต้กอเนี่ย นะอะไรกินไปบ้างแล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่สุกมากอะจ้ะ แต่วันสวัสดีจ้าเพื่อนๆเราก็เลิกงานเย็นเลยจ้าวันนี้แต่ก็อยากเข้าป่า <laughs> เลาะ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 กันจ้า ตรงนี้มันจะเป็นป่าบลูเบอร์รี่เนาะ เนี่ย เราก็จะหยิบให้เพื่อนๆดูหน่อยนะจ๊ะบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวเราหยิบบลูเบอร์รี่ให้เพื่อนๆดูนะ เราไม่ได้เอาบูทมานะ แต่ว่าบลูเบอร์รี่มันลูกโตมากเลยนะอยากให้เห็นจังเลย เนี่ยเพื่อนๆดูดิ นี่บลูเบอร์รี่อ่ะ ลูกมันโตโตจ้ะเพื่อนๆดูดิ เนี่ยบลูเบอร์รี่ลูกโตนะจ๊ะ ลูกโตแล้วก็ดกอยู่นะอู้ยุงก็เตรียมมาเลยฉีดยากันยุงเหมือนเอาไม่อยู่เลย เราไม่ได้เอาที่ตักมาหรอกเพื่อนๆดูดิ เห็นปะเพราะเราไม่ได้ตั้งใจมาตักเดี๋ยวเราวันไหนเรามาตักวันนี้เรายังไม่ตักจ้ะ จ้ะเพื่อนๆวันนี้เราจะค่อยๆนะจ๊ะ <laughs> เพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวเราดึงขึ้นมาดีกว่าเนาะ เรากลัวเขาแตก มองในกล้องเนี่ย ตัดไปเลยเนาะ อยู่ข้างทางเลยมีแต่คนเป็นเพื่อนเยอะแยะเลยรถ ก็มีแต่คนมองนะจ๊ะรถวิ่งผ่านอยู่ เพื่อนเดี๋ยว นี่จ้ะ เพื่อน ตัดขาไป งามเลยจ้ะ บอกลุงฝรั่งเลยขอเลาะข้างทางไม่เข้าไปข้างในหรอกเพราะเราก็กลัวเหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวตรงนู้นนี่เห็นปะ เดี๋ยวนี่ตรงนี้เพื่อนๆโหนี่ เห็นนะ <coughs> เห็ดมันปู ของแพงจ้าเพื่อนๆโลเป็นพัน พันบาทนะ ถ้ามีเยอะก็อยากขายเหมือนกันละจ้ะ มันไม่เคยไม่ได้เยอะเลยจ้ะที่เราอยู่มีปีนี้ที่เราได้เก็บกินเยอะอยู่นะ เพื่อนๆเห็นปะ เหลืองเลยซ่อนอยู่ใต้กอเนี่ย นะ มันแห้งนะเนี่ย มันอยู่ตรงร่องน้ำอะเพื่อน แมงมุม วันนี้เรากระป๋องมาเห็นปะ เนี่ยเพื่อนมาอีกดอก จะเก็บแบบ <laughs> อยู่แบบนี้ลมพัดด้วย แห้งๆ ยุงไม่ออกมาจ้ะ แต่ถ้าเราเดินเข้าป่าปุ๊บนี่ แค่ใกล้ๆนี่แหละ เราเดินเข้าไปนี่ มันเขมือบเราเลยนะ คนเขาก็มอง มองไปจ้ะ นี่เพื่อนเดี๋ยว ตรงนี้นี่โดน อะไรกินไปบ้างแล้วนะ เก็บเห็ดนี่ไม่ค่อยทัน โอ้ยขอโทษ ไม่ค่อยทันทากหรอจ๊ะ เขาก็ชอบกินนะมันของอร่อยนะ เพื่อนนี่ ตัวนี้ดิ นี่ วันนี้เรามีสมาธิได้ว่าอยู่ติดถนนเพื่อนๆ ถ้าอยู่ในป่าจะมานั่งจับอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ น่ากลัวอยู่จ้ะ คนเดียวในป่าไม่มีใครเลยอะไรอย่างเงี้ย เราสั่นไหวแล้วขออภัยเพื่อนๆทุกครั้งอะเราต้องมีสั่นไหวบ้างเลยจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่า เรา ไม่สะดวกหลายๆอย่างนะ มีเหตุผลนะจ๊ะ <laughs> แก้ตัว <laughs> มันก็เรื่องจริงนะ เราไม่ได้อยู่ในป่าของเราเองอะไรเงี้ย เราจะค่อยๆบรรจงได้อะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นป่าของเรานะ โอ้ยสบายเพื่อนๆเอ้ย ทอดน่องไปเถอะ กล้องนี่ก็ถ่ายช้าๆได้จ้า นี่ เยอะไหม เหลืองเลย มาเพื่อนๆ ดูบลูเบอร์รี่ดิ <laughs> บลูเบอร์รี่ก็เยอะ <laughs> ถ้าอยู่บ้านเราแล้วมันมีน้อยๆเนี่ยเราคงไล่เก็บน่าดูเนี่ยนะบลูเบอร์รี่อะ มันมีเยอะๆนี่มันก็ไม่รู้จะเก็บไป กินยังไงหมดเนาะ เดี๋ยวจะมาเก็บอยู่จ้ะ วันนี้ไม่ได้เอามาเดี๋ยววันอื่นก่อน คิดไว้เตรียมไว้แล้วลืมทุกทีเลยเนี่ยไม่เคยพลาดเลยลืมทุกทีเลย เราจะตักไปกิน วันนั้นเราก็ตักไปกินแต่ว่ามันยังไม่สุกมากอะจ้ะ แต่วันนี้มันสุกมากแล้วนะ เพื่อนดอกมันสมบูรณ์มากเลยตรงนี้เนี่ย ดูดิ ดูกันนะ คนเขาก็ มองอะจ้ะ เขาอยากรู้ว่าเราทำอะไร เขารู้แหละว่าเราเก็บเห็ดอะ แต่เขาคิดแต่ว่ามันจะมีเห็ดเหรอเธอตรงนี้เนี่ย ไม่เอาไป เก็บเห็ดแบบปัด ปัดฝุ่นไปเลยนะ นะ สวยนะ แป๊บเดียวเอง หูเยอะอยู่เหมือนกันนะตรงเนี้ยเพื่อนๆ โอ้ มันโดนอะไรมันเลยเป็นผ้าๆมัวๆนะ เดี๋ยวขออภัยเพื่อนเดี๋ยว ใบไม้แหละ อุ้ย นี่ ตัดขาแล้วเก็บเห็ดข้างถนนวันนี้มีดไม่ได้กลัวแล้วจ้ะ นี่เพื่อนๆเอ้ย นี่จ้ะ ที่เดียวนี่แหละ เดี๋ยวนะ โอ้ย เดี๋ยวนะจ๊ะ ไอ้ไม้แขวนกล้องเนี่ย โทรศัพท์เนี่ยมันก็ดังนะ ดังก็เก็บก็เก็บต้องขอโทษขออภัยจริงๆจ้ะ ขยับไม่ได้เลยดังก็เก็บก็เก็บอ่ะนะ นี่สวยนะ มาเพื่อนๆนี่ ไอเห็ดผึ้งหวานนะ ไม่มีหรอกจ้ะ มันยังไม่ถึงเวลาแต่ว่าอันนั้นที่เราเจอน่ะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพื่อนๆมันเราไม่เคยเก็บเห็ดเดือนกรกฎาเลยนะ ผึ้งหวานน่ะ เราเจอแบบตกใจมากถีบจักรยานกลับลุงฝรั่งก็จะกลับบ้านอย่างเดียวเลยจ้ะ <laughs> เธอเธอกลับเถอะอะไรเงี้ยแบบแกเหมือน ว่าไปก็เหมือน แกคงเหนื่อยแหละ ไปหลงอยู่ตั้งนานเนาะ ได้ไงเพื่อนๆ ได้เยอะไหม เฮ้ยนี่ ทำเป็นเล่นไป แป๊บเดียวเลยจ้า ได้เยอะอยู่จ้า สุดยอดเลยขอบคุณธรรมชาตินะจ้าเห็ดเหลืองสวยๆ จ้าเพื่อนๆ ได้เห็ดแล้วเรามาแป๊บเดียว10 นาที10 นาทีได้เห็ดไป เกือบครึ่งโลนะ ก็ได้เยอะอยู่นะ เจอจริงๆด้วยนี่ เห็ดเหลือง เอายังไงเลยนี่ งัดมาดิ <laughs> เห็ดเหลือง ข้างทางข้างถนนนี่เลยจ้ะเพื่อนๆเอ้ย เราก็เลาะของเราไปเรื่อย นี่ เป็นไง นี่ ดีใจ แต่ดูสิอุ้ย ปล่อยเหอะอย่ากินเลย เพื่อนๆดูดิ ทำไมล่ะ <laughs> แบ่งกันบ้างได้ไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยแบ่งกันหน่อยเถอะ แย่งกันหน้า ซึ่งหน้านี่แหละจ้ะเดี๋ยวไปล้างเอาดอกเนี้ย <laughs> เพื่อนดูดิ ได้อีกไหมเนี่ยมีอีกไหม ไม่มี ได้แค่เนี้ยเพื่อนๆ4 ดอก ไหมเห็นไหม เดินเข้ามาก็เห็นเลยเพื่อนๆ นี่ นะ โหดอก หนำใจมากเลยเธอ ดูสิว่าจะดอกใหญ่แค่ไหน โอ้ยเพื่อนๆไม่ได้มีดอกเดียวนะ โอ้ยเกือบไม่ทันหนอนเลยจ้ะเพื่อนๆดูดิ ไม่ได้มีดอกเดียวเห็นปะนี่ โอ้เพื่อนๆ เกือบไม่ทันแล้วเห็นปะ โอ้ตายละขอผ่าขอผ่า โหเพื่อนๆโอ้โหนอนกำลังคานเลยเพื่อนๆนะ เอาเข้าไว้นี่แล้วกันเนาะ นี่ โอ้เพื่อนๆยังทันอยู่นะ ยังพอได้กินอยู่ ดู นี่อีกดอกนึง เดี๋ยวเราตัดเลยแล้วกันนี่ ตัด มีดอกน้อยๆด้วยจ้ะเดี๋ยวต้องเดินระวังเลย เพื่อนๆจะพูดว่าอะไรดีนี่ เห็ดเพื่อนๆเฮ้ยเห็ด ปีนี้เห็ดเยอะมากเลย ตรงนี้นะนี่ ตรงนี้เพื่อนๆ ดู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  เพื่อนดูเลย